ดีค่ะ หลังหวยออกค่ะพี่น้อง หลังหวยออก ออกมาแล้วเรียบร้อย หวยลาวพัฒนา สองทุ่มยี่สิบห้าจ้ะไม่ถึงนะ สองทุ่มสามสิบไม่ถึง มันออกสองทุ่มยี่สิบห้า แนวทางออกมาแล้ว ศูนย์สี่ห้าสี่หกแปด ตัวเก่าบอพี่น้อง ตัวเก่าเป็นหยังมันคือเขาคือเก่าเห็นบ่มันมีมาคือเก่าเห็นบ่เพชรไปตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อวันที่แปด สองตัวบนล่างไปกลับ สูตรเด่น นี่สามตัวโต๊ดนี่เลขเก้านี่มันกลับหัวเป็นแปดเป็นหกนั่นเห็นบ่แต่ว่าบ่แมนดอก เดี๋ยวมื้ออื่นจะลงให้ใหม่เด้อค่ะเด้อเฮ็ดไว้แล้ว อันนี้นะ หกประตูนะทำไว้แล้ว ตัวนี้ก็ทำไว้แล้ว มีคู่เบิ้ลเหมือนกัน ออกทำออกมาก็ได้เจ็ดเจ็ดชุดเหมือนกัน นี่ออกมาเป็นตัวเก่า ใครเราจะไปซื้อ <laughs> ออกหกแปด งวดที่แล้วก็หกแปดพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วก็ หกแปด หกแปดสี่หนึ่ง หกเอ่อแปดหกก็เรียกมันนั่นนั่นตัวเนาะงวดที่แล้วเนาะ งวดนี้ก็มาออกอันเก่าอีก สูตรที่มันเข้าอันนั้น สี่หกกับหกแปดเด้นี่พี่น้องเอามาเฮ็ดเนี่ย เขาดีพี่น้องเขาดีจ้าสวัสดีค่ะมื้ออื่นตามต่อจ้า ตามต่อวันที่ นี่สิบเอ็ดวันจันทร์พุ่นล่ะจ้า